ตอนนี้อยู่ที่ Buddha Cafe Coffee นะครับ Buddha Coffee by แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์พระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ เอ่อเป็นร้านอาหาร ที่เน้น ความเขาเรียกว่าความบริสุทธิ์เป็นอาหารออร์แกนิก แล้วก็สุขภาพ นะครับบรรยากาศรอบๆดูร่มรื่น อันนี้อยู่ติดถนนมิตรภาพเลย ก็เมื่อกี้เดินเข้ามาก็รู้สึกว่าโอ้โห แต่งด้วยแนวพุทธศิลป์ อันนี้ก็เป็นพระประจำวันเกิดพอดีเลยวันเสาร์ อืมอันนี้รูปปั้นหลวงปู่ทวด แล้วก็ พระพุทธรูป บรรยากาศดีมากเลย นี่ก็เป็นมุมที่ เอ่อ น่าจะมีการมาไหว้กันจริงๆตรงนี้ได้ ก็เหมือนโต๊ะหมู่บูชา นี่ก็คงเป็นเจ้าของร้าน อันนี้เป็นตู้ ลักษณะเป็นตู้โบราณ เป็นตู้เก่า หาเป็นของหายากแน่นอน ขออนุญาตนะครับ มันเป็นเครื่องประดับตกแต่งแบบโบราณ เป็นตู้โบราณแน่นอน ที่บ้านเคยมีเพราะโอ้ย ตู้แบบนี้ที่บ้านน่าจะเคยมี แต่ว่าอันนี้น่าจะยังใหม่ สมัยก่อนจะน่าน่าจะเป็นการทำทำขึ้นมาใหม่ อืม ตรงนี้เป็นร้านอาหารด้วย แล้วก็ โอ้โห เป็นการดัดแปลง อันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์ที่ดัดแปลง พระพุทธรูปเก่า อันนี้เป็นอันนี้ก็น่าจะเป็นมุมที่มานั่งทานได้หรือมั้งไม่มั่นใจหรือเป็นเจ้าของของเจ้าของ อันนี้ข้างในก็มีรถเก่าอยู่แต่ว่าไม่รู้จะพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่าส่วนตัวหรือเปล่า โอ้น่าอยู่มาก ร่มรื่นร่มเย็น สวยงามสวยงามเป็นร้านกาแฟที่สวยงาม สำหรับคนที่ชอบแนวนี้